เดี๋ยวเราจะทำการเป็นพิธีเปิดนะฮะ เราจะทำการให้เขาเนี่ยลงลิฟต์ลงไปข้างล่างกัน ดูซิว่าเวลาชาวบ้านลงลิฟต์เนี่ยจะเป็นยังไง สาม เฟิร์นดูนะ สอง ดูนะเฟิร์น หนึ่ง ปับ
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผม จีอา สิบสาม แล้วก็นี่นะครับหมาคู่ใจผมวอฟเฟิลวันนี้ลุยในเกม Minecraft เรามาเล่น mod เอ่อ EvilCraft กันนะฮะ นี่มีหลายอย่างที่ผมเตรียมไว้เดี๋ยว พาไปดูทีละอย่างกันเลยดีกว่านะฮะ นี่เลยครับ อ่า ผมจะหยิบของมา งงกันดิ ขวดอะไร งงกันดิ งงกันดิ เดี๋ยวพอโยนออกไปนะฮะ มีความเปลี่ยนแปลงไหมฮะ อาจจะไม่เห็นนะฮะ เปลี่ยนขวดแป๊บนึง ขวดแรก ขวดสอง มีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เอา เอาหญ้าใหม่ เอาหญ้าใหม่ นี่ฮะ เห็นไหม มันจะทำให้หญ้าของเราเนี่ย เข้มขึ้นนะฮะ เห็นไหม มันจะเขียวขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ทำให้อ่อนขึ้นนะ โอ้ my god เหมือน เหมือนว่ามันจะทำให้หญ้าที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถปรับสีของหญ้าได้นะ ว้าว เจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น อ่า ผมพาไปนี่ดีกว่า ตรงนู้นครับ งงกันดิ สิ่งปลูกสร้างอะไร เดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับ เราถือขวดอันนี้ไปนะฮะ วิธีการคราฟขวดอันนี้ก็ใช้ dark gem นะ แล้วก็ขวด แล้วก็สุก ก็โยน โยนไปใช่ปะ โยนไป นี่ฮะ มันก็แบบ ฉันจะพาเธอลอย พอลอยเสร็จก็จะได้ของมา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บนหอคอยมีของให้อันนี้ด้วยนะครับ มีของให้ขโมยด้วยนะ ก็ผมไม่มั่นใจว่า อ่า ขวดนี้ทำอะไรได้บ้างนะ ขวดฟ้าเนี่ย แต่ แต่มันเอาไปคราฟต่อได้นะ ผมก็จะเล่นแบบเร็วๆเร็วๆแบบรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่ามอนี่มันของมันเยอะมาก แล้วก็มี อ่า pickaxe อ่า เราเอา pickaxe มาทำไมครับ นี่ เรามีแร่นะฮะ มันจะ เราสามารถเจอแร่นี้ได้ที่ อ่า mod นี้นะ เราสามารถ โอ้ย ลืมลืมลืม
สวัสดีครับเด็กน้อย สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรครับ
อ่า พี่กำลังขุดแร่น้อง นี่เห็นไหม น้องน้องรู้มั้ย หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ให้ pickaxe เลย
เอ่อเอ่อเอ่อนายห้าเปล่านายเอ่อเจ็ดหรือเปล่าวะ
Okay.
เอ่อ สรุปเท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวผมจะ พี่จะให้ pickaxe น้องเนี่ย เร็วๆ pickaxe diamond เลยนะเว้ย
อืมมึงตอบไปสิ กูก็ไม่รู้ มึงก็ตอบไป
เอา
เอ่อเอ่อพี่ชายพี่ชาย
เอาสรุปเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
เอ่อแปด
เอาแปดก็บ้าแล้ว หนึ่งบวกหนึ่งได้สองอีเอาไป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 รวยรวยพี่รวย อืม นี่ครับ เราจะได้ dark gem มา นะ dark gem ก็ทำอะไรได้หลายอย่างใน mod นี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ ของบางอย่างมันจะแบบ X วานขึ้นไปนะฮะ ขับยากเลยนะ Exclusive เนี่ย ใช้หนังสือดีกว่านะฮะ ใช้หนังสือดีกว่านะฮะ นี่ ก็เราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้ วิธีการคราฟของ ไอหอคอยนี่มีไว้ทำไมอะไรยังไงครับมันบอกหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่าอาจจะเห็น spoil แป๊บๆว่ามีอะไรวบวมๆเนี่ย ต่อไป อ่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงกระเป๋านี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าของที่แบบสามารถทำให้เราเนี่ยคราฟที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วก็เอามาเก็บของก็ได้นะโคตรดีมีประโยชน์มากอะนะ อ่ะก็มีหลายแบบนี่ครับนี่ นี่เห็นไหม มีตั้งแต่ อ่า คราฟเนี่ย สามารถอัปเกรดต่างๆได้นะฮะ ประมาณนั้น อ่าโยนไปกระเป๋าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พี่ไม่ใช้พี่รวยแล้ว ว้าวสรุปยังเกี่ยงกันไม่เสร็จใช่ไหมใครจะได้ pickaxe อืมต่อไปนะฮะ ผมก็จะ ปลูกต้นไม้ดีกว่านี่ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะฮะนี่แล้วไงต่อครับ เราต้อง เอ่อ รอมันโตนะครับจริงผมก็ขี้เกียจมันรอนะฮะขี้เกียจรอเลย ใช้ กระดูกได้เปล่าวะ ใช้กระดูกได้นะโอเคโอเค นี่ครับเราจะได้ต้นไม้มานะฮะมันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดามันคือต้นไม้เลือด นี่ฮะมันจะหยดเลือดลงมานะครับ เนี่ยเลือดก็จะ ไหลลงมานะ เห็นไหม ว้าว ว้าวเลือดไหลต้นไม้แห่งความเลือด อืม เค็มว่ะน้องๆเค็มว่ะอย่าไปกินเลือดเนี่ยมันเค็มไม่อร่อย <laughs> เลือดใน Minecraft ด้วยนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเล่นอะไรมีอะไรเล่นอีกอ่ามีอันนี้นะครับ ผมก็มันคืออะไรนะมันคือไม้กวาดนั่นเองชูถือเห็นไหมฮะ ผมกำลังขี่ไม้กวาดอยู่วู้ฮู้ เห็นไหมเราลอยได้เนี่ยว้าวผมลอยได้อะเป็นอะไรที่สุดยอดเลย ทีนี้ว่าเฟิร์นดูพี่เจอานะวิวบินไปแล้วว้าวดูครับบินเร็วด้วยนะเนี่ยดูครับอืมมันบินตามเมาส์ลูกศรของเราเลยนะครับเราสามารถทิศ เอ่อคิดทิศทางได้เลยครับนี่บินไปบินระหว่างเสาฟิวฟิว easy บินไปฟิวฟิว easy ขออีกรอบฟิว ฟิวประมาณนี้นะเราดำน้ำบินเอาบินนำน้ำไม่ได้เลยฮะโอ้ดูดิ นั่งแช่อยู่ในน้ำเลยอ่ะทีนี้เราต้อง ขึ้นไป Hello Hello I need to fly Hey come on บินไม่ได้เลยครับผมตกแล้ว โอเคอย่างนี้ได้อยู่นะฮะลงจากไม้กวาดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ บูฮู กลับมาแล้ววาฟเฟิลโอ้ลงจอดผิดที่ได้อยู่นะ เป็นไง เต็มสิบให้เท่าไหร่บินเมื่อกี้
ห้า
อ๋อ ได้น้อยจัง เอาสรุปไม่มีใครเอา pickaxe เลย สองคนนั้นยังทะเลาะกันไม่จบ โอเค ผมเก็บละ ทีนี้เราได้แล้ว ต่อไปผมจะลองเอาอุปกรณ์ อ่า อุปกรณ์เรามาลองเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะครับ ก็อันนี้คือแบบหมดเลยนะ แล้วก็มีอันนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยนะครับ พวกต่างๆนะ แล้วก็อันแรกนะฮะ กรงเล็บ นี่ กรงเล็บนะฮะ เราสามารถทำได้จากเหล็กกับ dark gem กรงเล็บ นี่ มาดูสิ อาจจะงงเนี่ยทำไมผมวิ่งเร็ว เดี๋ยวผมบอก เฮ้ย ม้ากระดูก เฮ้ย ม้ากระดูก โอเค อาจจะงงนะครับ หิน เห็นบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวผมอธิบายทีละอันดีกว่า น้องๆแบบ เฮ้ยพี่ ทำไมผม ทำไมเดี๋ยววิ่งเร็ว ทำไมเดี๋ยว มันเป็นเพราะกรงเล็บเหรอ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ มันคือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม กรงเล็บ ไม่ได้ทำให้เราวิ่ง วิ่งเร็วเลยนะฮะ มันทำให้เราเนี่ย เฮ้ย นี่ ไป ไป ไปลงนรกไปสองคนเนี่ย ฮะ ไป มาเล่นอะไรแถวนี้ ไปเล่นไกลๆ อ่า มันก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ damage มันอยู่ที่ประมาณหกนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็กรงเล็บผ่านไป อ่า ผมต้องเล่นอะไรอีกต่อวะ อ่ะ สร้อยนะฮะ สร้อยอันนี้นะครับ เราสามารถ อ่า พกติดตัวได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามียาอะไรเนี่ย เราใส่เข้าไปในสร้อยเราจะได้ความสามารถของยานั้นนะครับ อย่างเช่น อ่ะ ผมมียา speed นี่เห็นไหม ผมก็จะวิ่งเร็วนะครับ ผมก็จะติดสถานะ speed มานะ นี่ไม่ลดด้วย เวลาก็ไม่ลด โคตรโกง สร้อยนี้โกงอ่ะ แค่เราพกติดตัวก็สบาย เห็นไหม สบายมาก วิ่งไวด้วย เอ้ย เดี๋ยวของมันไม่ละลายเหรอวะ โอเค ก็ดี ทีนี้ผมก็ เอ่อ เอาสร้อยออกมา เอายา speed กลับ เอายาฮิวเลือด นี่ฮะ อ่า อันนี้ก็ค่อยๆลดแล้วนะฮะ ฮิวเลือดก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าก็ยังมี โอ๊ย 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 เห็นไหม เลือดเราไม่ลดเลย แต่เราโดนไฟนะฮะ ว้าว โอ๊ยพี่จ้า ไฟลวกตัวแล้ว ว่าบ้าน ช่วยพี่จ้าด้วย ก็บอลเบบี้ โอ้ โอ้ เจ็บ เจ็บ เฟิร์นบอก พี่โง่เปล่า โดดลงน้ำ เออ ลืม โอเค แต่ว่าเรายังมี healing factor อยู่นะฮะ นี่สามารถเพิ่มเลือดได้เรื่อยๆเลย เป็นไง โคตรเจ๋งใช่ไหม แล้วก็ speed สอง นี่วิ่งไวขึ้นระดับสองก็ได้นะฮะ วู้ฮู้ easy แล้วก็ เอ่อ jump boost นี่กระโดดสูง เป็นไง กระโดดสูง วู้ฮู้ วู้ฮู้ แล้วก็อะไร invisible มนุษย์ล่องหน วู้ฮู้ เป็นไงเฟิร์น เห็นพี่เจียเปล่า
ไม่ครับ แต่เห็นชุด
เออว่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราก็เล่นจบไปละ ต่อไปมีอะไรอีก เดี๋ยว ต่อไปมีสร้อยอันนี้นะครับ สร้อยนะ มันสามารถ เอ่อ เอาเอฟเฟกต์เนี่ย ออกไปได้นะครับ นี่สมมติ เดี๋ยวผมจะโดดลงบ่อพิษ <laughs> เดี๋ยวผมจะโดดลงบ่อพิษ จะมีใครเออโดดลงบ่อพิษบ้าง ก็ จี อา สิบสาม นี่เลยครับ โดดแล้วนะ ฮึบ โอ้ย โอ้ เอ้า ออกมาจากบ่อแล้ว โอ้ โอ้ come on baby โอ้ เออ รู้สึกไม่สบาย อ่า แล้วทีนี้อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วเราก็รีบหยิบสร้อยมา ไหนอะพิษ ไหนอะโควิด ไม่กลัวครับ โควิดก็มาดิครับ เรามีสร้อยแห่ง เอ่อ ลดสถานะทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนั้นนะ ทีนี้ต่อไปนะครับเป็น เอ่อ แหวนที่จะทำให้เราเนี่ย วิ่งไวขึ้น อ่า เป็นแหวนที่วิ่งไวแล้วก็กระโดดสูงประมาณนี้นะครับ นี่ ความสามารถของแหวนนะฮะ แค่พกติดตัวไว้ กับสร้อยที่พกติดตัวไว้ ก็ทำให้คุณเนี่ย เจ๋งไปเลยล่ะ อู้หู้ โอเค เดี๋ยวผมจะพกติดตัวไว้แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็เหลืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ สามวง สี่วง อันนี้ผมจะบอกให้นะฮะ มันคือ แว่นที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้นะ นี่เป็นแว่นที่มองเห็นวิญญาณ อ่า แว่นวิญญาณใช่ไหม เดี๋ยวเรามีอันนี้เนี่ยฮะ ไข่ที่สามารถเรียกวิญญาณได้ วาฟเฟิลดูให้ดีนะ พี่จีอาจะปลุกผีขึ้นมา ผีจริงๆ อ่า มาดูดิ หนึ่งตัว อ๋อ เฮ้ย ผีหมู เดี๋ยวผมถอดแว่นออกนะฮะ เอ้า ผีหมูหายไปไหนเนี่ย ผีหมู อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเซอร์ไพรส์กว่านี้อีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอาไข่วิญญาณมาสัก สัก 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 สักแป๊บนึงนะ ไข่วิญญาณอยู่ไหนวะ เอ๊ะ อ่ะ เจอละ เดี๋ยวผมจะปล่อยวิญญาณมันสักห้าหกตัว ทีนี้เราไม่รู้แล้วว่ามี มีวิญญาณอะไรบ้างนะครับ ผมยังไม่รู้เลย เราก็หยิบแว่นมาใส่ <gasps> มีแว่นอะไรบ้างเนี่ย วิญญาณซอมบี้ วิญญาณ เอ่อ พ่อมดใช่เปล่าวะ วิญญาณ วิญญาณ creeper วิญญาณ เอ่อ อะไรนะ อี ผมนึกชื่อไม่ออกว่ะ แล้วก็วิญญาณภูต แล้วก็วิญญาณมะเร็งปอ โอ้เขาหลอนแล้วอะทีนี้ นอกจากแว่นแล้วมันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นวิญญาณครับ ก็คือ แหวนถ้าเราใช้ความสามารถของแหวนเนี่ยชิปแล้วก็คลิกขวาเนี่ยปุ๊บ เราก็จะสามารถเห็นวิญญาณได้นะฮะแล้วก็เราจะได้ความสามารถพวกนี้ด้วยนะแล้วเราก็จะสามารถล่องหนด้วยนะ อ่ะผมรำคาญฝนเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอุ๊ย ชิบหายละโอเคไม่เป็นไร ของ ไม่เยอะมาก อ่า ผมไอ้นี่ก่อน ไปเผลอกดอะไรเนี่ยมันจะมีกล่องใส่วิญญาณด้วยนะครับนี่กล่องใส่วิญญาณกล่องเก็บวิญญาณ อ่า โหเริ่มมั่วแล้วแม่งไม่น่าไปทุบกล่องเลย ใช้แหวนใช่ไหมเราก็เอาแหวนเนี่ย เราใช้ดาบเนี่ยไปฆ่าคนนะฮะดาบมอสนี่แหละ ฆ่าเขาเลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยไปไหนน้องฆ่าเลยนี่ครับ วิญญาณก็จะโผล่มานะฮะ แล้วมันก็จะทำร้ายเราประมาณนั้นนะ ถามว่าเลือดลดไหมเดี๋ยวผมจะลองฆ่าเขาดูนะ ไปไหนไอ้หนุ่มไปไหน ไปไหน เอาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะโดนวิญญาณตามติดนะ มันมาแล้ว วิญญาณอ้าววิญญาณไม่ตามติดแล้วหรอ เดี๋ยวผมจะฆ่ากระดูกไปด้วยนะ โอ๊ยนี่ไง เอาแล้วครับมาแล้วฮะวิญญาณกระดูกอุ้ย โอ้ ก็ประมาณนี้นะฮะระวังด้วยเลย ทีนี้ เราเนี่ยจะทำการ เขาเรียกอะไรนะเขาเขาเรียกว่าเอาวิญญาณเนี่ย เข้ามาในหีบนะฮะเราสามารถขังขังวิญญาณได้ มานี่ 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 มานี่มานี่มานี่นี่ฮะ เอา มานี่มานี่เข้ามาในกล่องวิญญาณจงเข้ามาในกล่องเข้ามา เข้ามาในกล่องเออเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้กล่องที่กับเก็บวิญญาณเรียบร้อย ทีนี้เราจะทำอะไรต่อเราสามารถฆ่าวิญญาณได้อีกนะฮะผมใส่แว่นดีกว่ามันน่าจะมีประโยชน์กว่านะ ใส่แว่นได้อันนี้แหวนเอ่อ control วิญญาณแหวนควบคุมวิญญาณแหวนความสามารถจากวิญญาณ ใส่แว่นเราเห็นวิญญาณโอเคเดี๋ยวเราจะฆ่าหมูครับตัวนี้เลย และเราก็จะฆ่าหมูอีกรอบนึงด้วย นี่ครับเครื่องมืออุปกรณ์อันนี้ หมูแกตายไปสองรอบจงตายไปอีกรอบนึง ปกติเนี่ยเราจะฟันวิญญาณไม่โดนนะครับเนี่ยจริงๆเราจะฟันวิญญาณ อ่าจริงๆเราจะฟันวิญญาณไม่โดนนะครับเราไม่สามารถฟันวิญญาณโดนได้นะ ถ้า อ่าเดี๋ยวผมจะลองเสกมาอีกรอบนึงแล้วลองฟันวิญญาณให้ดูนะครับเพราะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้โชว์ให้ดูใช่ไหม อ่าฮะ เออผมได้วิญญาณแหละอันนี้ฮะวิญญาณหมูโอเค ผมต้องรอให้ไอ้นี้มันหายไปว่ะความสามารถของไอ้แหวนอันเนี้ย เพราะมันจะเข้ามาหาเรามันจะเข้ามาจู่โจมเรา โอเคหายไปละ ผมจะเสกวิญญาณรอบนึงนะฮะผมจะลองฟันดู ฟันไม่โดนนะฟันไม่โดนแต่ถ้าเราสามารถฆ่ามันได้นะฮะ นี่ ฆ่ามันด้วยการที่ใช้เครื่องมือชนิดนี้เนี่ย อ่ามันติดแต่มันสามารถติดไอ้นี้ได้นะครับ ติดใยแมงมุมได้วิญญาณติดใยแมงมุมได้ ฆ่ามันแล้วเราจะได้ของนะครับเช่นนี่ กับอันนี้กันพาวเดอร์ สองอย่าง ขี้เถ้าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับวิญญาณอีกอันนี้ ฆ่าโอเค ทีนี้ ผมก็จะใช้ อ่า ก็จะใช้ มีมอสเออมีมีไข่อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ อืมไข่วิญญาณ มีแค่นี้เองเหรอ อ๋อนี่ไง โอเค ก็ มีไข่ แมลงปอนะครับ ฆ่ามันนี่ก็จะได้อันนี้มา poison แล้วก็จะเห็นวิญญาณแมงปอด้วยนะฮะที่ผมเพิ่งฆ่าไปแล้วก็ villager นะครับ เฮ้ย คนนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ อันนี้ไม่เคยเห็น villager ใส่แต่งตัวอย่างนี้เลยอะ แต่ว่าปกติ แล้วก็มี เออเขาเรียกอะไร werewolf เออเนี่ย เนี่ยกลางคืนเขาจะกลายเป็น werewolf กลางวันเขาจะกลายเป็นชาวบ้านธรรมดานะฮะแต่ว่า ก็ ระวังเขาด้วยนะฮะ <laughs> เขามาจู่โจมเราเนี่ย werewolf เนี่ย เราก็ต้องระวังด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับเวลานะฮะเป็นกลางวันเห็นไหมเขาจะกลับมาเป็นคน ประมาณนี้เลย นะครับ ทีนี้ต่อไป werewolf ไปแล้ว ชาวบ้านธรรมดา ประมาณนั้นนะฮะ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันแต่งตัวอย่างนี้เพราะว่าผมไป ไปทำให้มันเนี่ยมาเกิดตรงนี้ไง ใช่ไหมนี่เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเกิดตรงนี้ล่ะ เออเนี่ยเห็นไหมเกิดตรงเนี้ยก็จะเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่มันเกิดตามพื้นไงเราไปกดตรงนี้ไง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เสกวิญญาณมาเยอะๆอุ้ย ตัวอะไรอ่ะอ๋อแก๊สผมตกใจว่าตัวมันมันใหญ่ๆ ผมเสกมาหลายๆตัวเลยมีวิญญาณอะไรกันบ้างนะฮะ Oh my god Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh วิญญาณเต็มเลย Oh my gosh ทุกคนจะได้เห็นผีพร้อมกัน ผี Minecraft ก็คราวนี้แหละ ทีนี้ ต่อไปก็เป็นเอ่อ Nether Fish นะฮะ แล้วก็เป็นซอมบี้นะฮะ อนาคตเราสามารถเสกซอมบี้ตัวนี้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ ต่อไปเนี่ย อุปกรณ์ต่อไปเนี่ย ที่ผมเอาให้ดูอันนี้คือสามอันนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้ก็ pickaxe ธรรมดานะครับ แล้วก็ติด curse ด้วยนะ ระวังใช้อันนี้ต้องระวังด้วยนะ โอเค ดาบก็ดาบธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ธรรมดาหมดละ หมดแล้วนะ อันที่ผมเล่นไป อันนี้คือกับดักนะฮะ มันคือกับดักนะ อย่าไปเหยียบมันนะฮะ ไป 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 เออ เป็นไง creeper โดนแล้ว creeper โดนแล้ว อึ๊บ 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 อือ creeper โดน ทีนี้เราก็จะใช้ เอ่อ ไอ้ ไอ้สามตัวนี้มันสามารถ เอ่อ สามารถทำที่เขาเรียกอะไรนะ ที่เก็บเลือดได้นะฮะ นี่ผมทำไว้ละ นั่นก็คือใช้แท่งแก้ว ใช้แท่ง เอ่อ ดูด แล้วก็ใช้กับดักวางไว้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ เก็บไป ผมจะใช้ชาวบ้านแล้วกันนะฮะ เป็นหนูทดลองรอบนี้ เอาละ พวกเจ้าคือหนูทดลองของฉัน โอเค เดี๋ยวปล่อยเยอะๆเลยนะฮะ ปล่อยเยอะๆเลย อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิด อย่าเพิ่งรีบเปิดสิ อย่าเพิ่งรีบเปิดสิ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำการเป็นพิธีเปิดนะฮะ เราจะทำการให้เขาเนี่ยลงลิฟต์ลงไปข้างล่างกัน ดูซิว่าเวลาชาวบ้านลงลิฟต์เนี่ยจะเป็นยังไง สาม เฟิร์นดูนะ สอง ดูนะเฟิร์น หนึ่ง ปับ อ้าว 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 โดดลงไปสิ อ่า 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 โดดลงไป อ่า โดดลงไป โดดลงไป เออ เรียบร้อย <laughs> ชั้นบนนะฮะจะเป็น เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้จะเป็นกับดัก ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องดูด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องรับเลือดนะฮะ เราสามารถขนย้ายเลือดด้วยเข็มกับถังก็ใช้ได้เหมือนกัน เข็มก็เก็บได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะ อ่า มีอะไร ผมลืมไปหมดแล้วนะ อ่ะ มีแอปเปิลนะฮะ เราสามารถทำแอปเปิลพิษได้นะครับ นายกินแอปเปิลเปล่า ไม่กิน ไม่กิน นายกินแอปเปิลเปล่า ไม่กิน โอเค เรามีตัวที่กินแอปเปิลนะฮะ หมู <laughs> กินแอปเปิลเข้าไปแล้วเป็นไง แอปเปิลดำเชียวนะ อร่อย เออ ดูครับ โอ้ย เกิดหลุมดำด้วย โคตรเท่เลย <laughs> เกิดหลุมดำ วาฟเฟิลกินแอปเปิลเปล่า ไม่กิน โอ้โชคดีจังวาฟเฟิลไม่กินแอปเปิล อ่า หมดแล้วนะครับ เหลือสามอันนี้กระทาที่ผมยังไม่เล่นใช่ไหม เรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับ มีกระทาอันแรกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน คลิกขา คลิกขวาค้างไว้นะครับ มันก็จะชาร์จบางอย่าง พอชาร์จบางอย่างเสร็จ ขวาค้างอยู่ เดี๋ยวผมต้องหาเป้าหมาย เอ่อ ต้นไม้ตัวนี้ โอ้โห โอเค เดี๋ยวรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะชาร์จไปแบบแรงๆเลย เจ้าหมู มีคำถามมาให้ตอบหนึ่ง พี่หล่อไหม
ไม่
ก็ตายไปซะ <laughs> ขอโทษนะเจ้าหมูมันคืออุปกรณ์น่ะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกันนะ กดค้างไว้ แล้วก็ ปล่อยนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันจะเบามากๆเลยนะฮะ เบามากๆนะฮะ ประมาณนั้น ทีนี้ก็อันนี้ไงที่ผมบอก เราสามารถเสกกระดูกได้ มีชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือ นี่ฮะ เราปล่อยกระดูกมาช่วยชาวบ้านได้นะฮะ ออกไป ซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ปล่อยกระดูก ปล่อยซอมบี้ออกมาช่วยชาวบ้าน แล้วก็มันก็หายไปในตามเวลาที่กำหนดอะไรประมาณนี้นะ นี่ ออกมาเลยเจ้ากระดูก เอ้ย ออกมาเลยเจ้าซอมบี้ ช่วยชาวบ้านคนนั้นซะ ชาวบ้านหนีไป ประมาณนี้นะ นี่ อ่า ถ้าสมมุติเรา <laughs> ซอมบี้ก็จะไล่ชาวบ้านด้วยนะฮะ ถ้าสมมติเราปล่อยใส่ชาวบ้าน ปล่อยใส่ creeper นี่ฮะ ซอมบี้ก็เข้าไปตี creeper ได้ โอ้ ระเบิด <laughs> เกือบแตก ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ที่ผมเล่นๆก็อันอื่นก็ข้ามๆไป <laughs> อันอื่นก็ข้ามๆไปผมเอามาให้เล่นดูประมาณนี้ละกันเนาะ อยากเล่นอีกก็ชื่อมอสแล้วก็ไปพิมพ์หาโหลดได้นะครับในคอมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับวอฟเฟิลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะ